เดอะไรอัล คอนเสิร์ตใหญ่ที่แฟนๆรอคอย 12 กรกฎาคมนี้ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่า เป็นที่น่าสนใจมากสำหรับแฟนๆของลูกชายไรอัลที่หลายคนนะครับ ต่างติดตามข่าวสารต่างๆ ของลูกชายแห่งชาติ ไรอัลกาจบัณฑิต และต่างให้ความสนใจและสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับคุณผู้ชม เรามาดูกันที่ข่าวแรกในงานคอนเสิร์ต Workpoint on Tour เมื่อล่าสุดที่ผ่านมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และงานนี้นะครับ เรียกได้ว่าเย็นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว แม้ฟ้าฝนจะไม่เป็นใจ แต่แฟนๆนะครับ ที่ตามไปให้กำลังใจศิลปินทุกท่าน ก็ยังสู้ไม่ถอย เช่นเดียวกันนะครับ ตามไปให้กำลังใจ แม้ฝนจะตกก็ตาม เป็นงานฟรีคอนเสิร์ตที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นจากแฟนๆ และเป็นงานที่รวมเอาศิลปินหลายท่านไปมอบความสุขแบบเต็มที่นะครับ และในรอบนี้นะครับ ศิลปินจากยุ้งข้าวไม่ว่าจะเป็นน้องไรอัลกับน้องฟอร์ม ก็เดินทางไปมอบความสุขด้วยเช่นกัน สนุกและประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม มาลัยจากแฟนๆ ก็ปังมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับงานนี้ และอีกทั้งแฟนๆของลูกชายไรอัลก็สู้ไม่ถอย ถึงแม้ฝนจะตกก่อนทำการแสดง ก็ไม่เป็นอุปสรรคใดๆ ในการชมคอนเสิร์ตของลูกชาย และเป็นความประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม มันคือพลังความรักจากแฟนๆ ที่มีให้อย่างแท้จริง และต่อมานะครับ เรามาดูผลการโหวตคะแนนจาก Nine Entertain Award สำหรับผลคะแนนในวันที่ 8 พฤษภาคม ที่ FC แฟนคลับของลูกชายไรอัลช่วยกันโหวตคะแนนอยู่ในตอนนี้นะครับ เรามาดูช่องทางของการโหวตผ่าน SMS ซึ่งในช่องทางของการโหวตผ่าน SMS ก็ยังมีชื่อของลูกชายไรอัลติดอยู่ใน 1 ใน 5 ศิลปิน แต่ในช่องทางเว็บไซต์ รายชื่อของลูกชายไรอัลก็ยังไม่ติดอันดับนะครับคุณผู้ชม และแฟนๆทุกท่านช่วยกันโหวตคะแนนให้กับลูกชายไรอัลได้อีกนะครับ ได้จนไปถึงวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2568 ในเวลา 23 นาฬิกา 59 นาทีนะครับสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนจาก Nine Entertain Award จะเป็นศิลปินท่านใด จะเป็นศิลปินที่ท่านรักหรือไม่ รีบด่วนเลยนะครับคุณผู้ชม และต่อมานะครับ ก็จะมีข่าวจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสำหรับ 10 ศิลปิน ที่ได้อัปเดตไปล่าสุดที่ผ่านมาที่เข้ามาในรอบนี้นะครับ และขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 โดยจะมีรายชื่อของลูกชายไรอัลติด1ใน 10 ศิลปิน อีกด้วยนะครับคุณผู้ชม โดยมีการเปิดโอกาสสำหรับการโหวตคะแนนให้ศิลปิน โดยเพิ่มช่องทางในการโหวตผ่าน SMS ด้วยการส่ง SMS เข้ามายังหมายเลข 422-1945 โดยพิมพ์ตัว L ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วตามด้วยหมายเลขศิลปิน โดยเป็นชื่อของลูกชายไรอัลอักษร L4 และส่งมายัง 422-1945 ตลอด 24 ชั่วโมง SMS ครั้งละ 3 บาทต่อครั้งนะครับคุณผู้ชม โดยการส่ง SMS จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 20% และทางแอปพลิเคชันจะคิดเป็น 80% ร่วมกันโหวตคะแนนให้กับลูกชายไรอัลได้เลยนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ เรามาดูข่าวสารใหม่ล่าสุดจากเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ด และสำหรับการเปิดขายบัตรคอนเสิร์ตใหญ่ที่สุดของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิต ในคอนเสิร์ต The Ryan โดยเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของลูกชายไรอัลนะครับ ที่ยิ่งใหญ่และเอาใจแฟนๆของลูกชายไรอัลกันเลยทีเดียวนะครับ และได้เปิดขายบัตรไปล่าสุดที่ผ่านมา และคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่า ล่าสุดนะครับ ขายบัตรในราคา 3,500 และ 3,000 ขายหมดภายในพริบตา จากที่คุณผู้ชมนะครับ เห็นผังที่นั่ง ก็จะแบ่งเป็นสีสี สีแดง 3,500 สีฟ้า 3,000 สีเหลือง 2,500 สีเขียว 2,000 และสีม่วง 1,500 บาท จุดสังเกตก็คือ จุดสีแดงและจุดสีฟ้า แถวด้านหน้าสุดนะครับ ได้ขายหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อจริงๆเชียวนะครับคุณผู้ชม และไม่คิดว่า FC แฟนคลับของลูกชายไรอัลจะให้ความสนใจมากเลยทีเดียวสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้นะครับ และในส่วนบัตรราคาอื่นๆ และในโซนอื่นๆ ก็ยังมีให้แฟนๆ และแม่ๆทุกท่านนะครับ ได้จับจองเพิ่มที่นั่งเข้าชมคอนเสิร์ตของลูกชายไรอัลอย่างใกล้ชิด แบบเต็มอิ่ม จากการไลฟ์สดขายบัตรด้วยตนเอง ในวันแรก โดยใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ยอดพุ่งเกินคาดจริงๆนะครับคุณผู้ชม โดยแม่ๆที่ซื้อบัตรยังจะได้สิทธิพิเศษจากลูกชายไรอัลอีกด้วย ส่วนจะเป็นอะไรนั้นมีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะครับ ภายในงานอย่ารอช้านะครับ ก็ยังสามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 064-302-1702 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 14 นาฬิกา ไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2568 เท่านั้นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพลาดโอกาสสำคัญสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของลูกชายไรอัลคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรกในชีวิตของลูกชายไรอัลห้ามพลาดกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับ ลูกชายไรอัลก็ยังมีคิวงานในการแสดงในวันที่ 11 พฤษภาคม แต่งานนี้นะครับ ก็จะเป็นงานปิด แต่ดูเหมือนว่าลูกชายไรอัลเพิ่งลงจากเครื่องมานะครับ เหมือนยังไม่ได้นอนนะครับ โดยระบุข้อความว่า รู้สึกตื่นมาแล้วจะง่วงขนาดนี้ นอนต่อดีกว่า และนี่ก็คือข้อความที่ลูกชายไรอันได้ระบุเมื่อล่าสุดที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม เพราะเพิ่งเสร็จงานและไปต่ออีกงานไม่หยุดพักสำหรับช่วงนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับลูกชายไรอันด้วยนะครับคุณผู้ชม และสำหรับงานในวันนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี เดินทางปลอดภัยกันทุกท่านด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องราวและข่าวสารของลูกชายไรอันที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ สามารถติดตามข่าวสารใหม่ๆได้ที่ช่องของเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ